สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่กับช่องพี่ไตตั้นรถอีแต๋นซิ่งคือเก่าเหมือนเดิมครับ มื้อนี้ก็มาอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าแล้วครับ ครับ อันคลิปนี้ก็มาเตรียมดินเนาะครับเนาะ เตรียมดินปลูกมันสำปะหลังครับ
Okay.
ครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วแล้วครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วผมไปเตรียมดินของเจ้าของเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็สิมาเตรียมดินให้ทีมงานนะครับ หรือทีมงานที่ไปขุดมันนำกันล่ะครับ ก็มื้อนี้ก็ออกมาแต่เช้าเด้อครับพี่น้อง ออกมาตั้งแต่ไก่ขันหมดแล้วครับ ก็แปลงนี้ก็เป็นของอันทีมงานเนาะครับเนาะ ก็เป็นของเสี่ยอ้วนนะครับ ครับ ก็มื้อนี้ก็สิได้ไปไถอีกหลายแปลงอยู่ครับ ก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับเนาะ ก็ไปรับชมกันเลยครับ ครับพี่น้อง ก่อนสิไปรับชมการไถครับ ผมก็สิมาให้เบิ่งไอ้เนื้อที่ของอันทีมงานนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณ 6 ไร่แล้วครับพี่น้อง ผมก็ไถแล้วครับ ปูนทางนิ้วผมซี้อยู่ทางปู้นครับ ไถมาแล้วครับ เพราะว่ามาไถแต่เช้าครับ ครับ อันนี้ก็สิไถจากไอ้ทางเกียร์ป่าเนาะครับ ออกมาก็สิเหลืออยู่นี่แหละครับ อยู่ฮ่องนี่ เหลืออยู่ไร่กว่าๆนะครับพี่น้อง ก็ไปรับชมกันต่อเนาะครับเนาะ เพราะว่าก็สิได้ไปไถอีกหลายแปลงอยู่ครับ เอาละครับพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดไอ้แปลงที่สองแล้วเนาะครับเนาะ เนื้อที่ก็ประมาณใน5 ไร่แล้วครับพี่น้องครับ แต่ว่าผมไถไปแล้วเครื่องหนึงแล้วครับก็สิเหลืออยู่เครื่องหนึงครับเครื่องข้างนี้ไถได้ครับพี่น้องนี่ ครับเหลือเครื่องนี้ แต่ว่ารอบนี้ มาบ่ได้ไถคนครับแปลงนี้มาไถแปรครับไถแปรก็คือไถเปิดนาดินแล้วครับพี่น้อง ก็คือไถ วนซ้ายครับ ก็คือจิไถจากรอบนอกสิครับรอบนอกเขามาให้มันมาหมดอยู่กลางนี่ครับ ทางพุ่นก็สิไถจากพุ่นแล้วก็มาหมดอยู่กลางครับตรงกลางนี่นะ ครับการไปรับชมกันต่อเนาะครับเนาะเพราะว่าสิ มี อีกแปลงหนึ่งอยู่ครับผมย่านมันเลี้ยวบ่ทันครับ เอาละครับพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดอันแปลงที่3แล้วนะครับแปลงสุดท้ายของมื้อนี้แล้วครับ ก็ ไถไปได้สักพักแล้วครับประมาณ3 ไร่ครับพี่น้องผมก็เลยมาจอดพักรถครับพักรถก็สิว่าจะกินข้าวนำนะครับมันก็เที่ยงกว่าแล้ว นี่ครับอันนี้ก็สิมาไถแปรกันนะครับพี่น้องครับ ไถแปรหรือว่าไถเปิดนาดินไว้ครับ แต่ว่าหกเป็นตะไนครับพี่น้องครับ อันนี้ก็ให้ทีมงานล่ะครับ ทีมงานก็อีกคนมันนำกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นย้ายไปอยู่ สังกัดอื่นแล้วครับเดี๋ยวนี้บ่ได้มาขุดมันนำกันนะครับ ไปอยู่สังกัดลอยเสื่องนะพวกครับพี่น้อง <laughs> หญ้าหกคักพี่น้องครับโอ้ยคนขยันแนวใดพวกครับปล่อยให้หญ้าหกเต็มให้อยู่ เอาครับเดี๋ยวจังไปเบิ่งตอนไถเนาะครับเนาะพี่น้องครับเดี๋ยวขอเวลา รับประทานอาหารแป๊บหนึ่งครับ ครับพี่น้อง ภารกิจมื้อนี้ก็ถือว่ายังบ่ทันสำเร็จเนาะครับเนาะ เพราะว่าก็มันได้ปรับดินหรือว่าเกรดถมไอ้คลองน้ำเนาะครับพี่น้องครับ นี่เป็นงานล่าช้าเนาะครับเนาะ ครับ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเด้อครับพี่น้องครับ ผมว่าสิไถคลองนี้แล้วผมก็สิกลับบ้านนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็มีงานปลูกมันสำปะหลังอยู่ครับ ก็สิได้ยกร่องปลูกมันสำปะหลังเนาะครับพี่น้องเนาะ ครับ ไอ้แปลงนี้ผมก็ว่าสิไถส่ำนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจั่งสิมาเก็บงานทีหลังครับ ก็เหลือบ่หลายแล้วครับพี่น้อง เหลืออยู่ประมาณ 3 ไร่หรือ 4 ไร่นี่นะครับ เพราะว่าเจ้าของไร่เพิ่นซื้อแนวมาให้แก้เมื่อยว่าซั่นครับ ก็เลยแก้เมื่อยไป เลยคิดว่าก็สิเอาไว้ส่ำนี้นะครับ ครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่านะครับเนาะพี่น้องครับ ฝากกดติดตามนำด้วยครับพี่น้องครับ ครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ